ดังขาครับลูกมือเทเลยทิ่มมาเลย
ถ่ายลูกแรกไม่ทันเลยกำลังตั้งแข่ง
โอ้โหนึกถึงมาเลย เอาละหมายเลข14หลานผู้ช่วยโลด พี่โลด ผู้ช่วยดีมากครับ ที่บ้านคุณพ่อนะ ที่ยังดูนั่งแล้วเนี่ยผู้ช่วยโลดเนี่ย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบุญสวย
ใครเป็นนักกีฬาแล้วไปติดเวทีหมด
เป็นผู้ช่วยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมด ผู้ใหญ่
ร้อน ยิ่งสายยิ่งร้อนยิ่งบ่ายยิ่งร้อน
เช้าหนาว
เอาแล้วครับ ลูกออก น้ำขุมหมายเลข5ยังเล่นส่งไปส่งมาอยู่ แล้วก็มองหมายเลข14ให้ทีนี้เอา ก็บางทีมันโดนเกมแค่ตลกไม่ได้หมายเลข14เนี่ย แต่มันเป็นเกมสูงเนี่ย ทุกทีไปใส่เกมแบบ เป้ายาวๆอ่ะวันนี้ไม่เอาเลยเหรอ
วันนี้
มาแล้วโอ้โหนี่ยาวไปหน่อย
ใช่โทรบอกทางบอกไม่ถูกว่าปักหมุดง่ายเลย <laughs> ถ้าไม่ตามพ่ออามาไม่ได้นะโอ้โหมันเลี้ยวแล้วเลี้ยวอีกงง อันนี้มันมี Google ดีหน่อยเนาะปักหมุดให้เราได้
ยังเคาะกันอยู่นะครับผู้เล่น น้ำขุม
ช่วงนี้นะมีผลเข้ารอบนะทั้งสองทีม
โอ้ยช่วยได้เยอะเลย
น้ำขุมนี่พลาดไม่ได้แล้ว สำหรับทีม แอนฟิลด์ เราก็ชนะไปหนึ่งครั้งละ
โอ้ เสียหลักเสียหลัก
<laughs> เสียหลักเสียหลัก
นาไม่ยังอ่ะ
ก็กัน งัดขึ้นไป ลูกนี้ งัดแรงไปนิดนึง ยิงลูกนี้
เอ้ยหน้าเป็นประตูแท้
หน้าต่าง
เอ้ย ถ้าเข้าจับกล้องสวยเลยลูกแรกจับไม่ทัน
ว่างไกลเลยลูกนี้ โอ้โหเจ้ากันยังยิงตรงนี้กลางเต็นท์พังอีก เอาหักไว้ก่อน
เอา จูตกน้ำมาละจู
กูแก้กูอย่างนั้นนะ หนาวแล้วดูที่ใครจะไปได้ไหม
ฟิว
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเฟลใส่อีกลูกนึงเฮ้ย ได้อยู่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ครึ่งกันออกแล้ว
วิ่งไปวิ่งไป
ครึ่งกันออกอันฟิว เล่นดีทั้งคู่นะเลี้ยงตาเอาติดอันฟิวติดอีกครั้งหนึ่ง แล้วผมจะตีไข่แตกได้ไหม ฟิวโอ้โหเอา
ใส่เลย
ไปทางขวา
ยัดเลยลูก มาแล้วลูกมา ใส่เลยใส่ได้ใส่เลย
ชาไปไหนไม่ได้ขา
เอาบอลไปแล้วบอลผู้สาประตู
5 เมตรครับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามห่างจากลูกบอล5 เมตร ให้เจ้ากัน ส่งมาติด เอาแล้วนะครับไปแล้วลูกนี้ ยังไม่มีที่ช่างมันคือไปไม่ได้อ่ะ
ขอเส้นไหม
ยิงยิง
อืมสวย
แล้วนะครับ
สองรอบแล้ว
สวยเลย
แม่ยิงสวยอ่ะ ไม่รู้ผู้ใหญ่ดิน อยู่ที่สนามเปล่าเนี่ยผู้ใหญ่ดินเนี่ย ทีมของแกนำไปละ2-0เนี่ย
โอ้กลับเอากลับเลยกลับเอ้ยทีเด้อ เพิ่งกลับ โอเค เอาแล้วลูกนี้แม่ยังติดเจ้ากันอยู่
แอนฟิลเปลี่ยนตัว เอามุ้ยลง
เสียไอ้บุญปาขีดก็ได้เสียไอ้บุญเถอะ
โอ้โหคนนี้จะพื้นไหวไหมเนี่ยดู
ดีกันยังไง
อย่าลงเหรอ
อาขีดจากไปบุญ
ลงในดังบึกและปืนแตกเลย
อย่าลง
เป็นกระบี่อันสามบอกไม่ลื่นเลย
นี่ ถือมาแล้วนะครับจะไปยิงด้วยนะจิ้มแม่ลูกนี้ไม่ตรง ทำขุนคว้างไปลูกนี้ว่าไง ยิงไกลสุด โอ้เจ้ากันโอ้
คือวันนี้นี่เขาถ่ายบอลกันดีเนาะ
ดูหมายเลข16นี่
อ๋อถึงว่ามันเสร็จแล้วว่า
ทำพวกเขาล้มไม่ได้กันนะ
2ใช่ไหมแต่ก็ว่าเอ๊ะเป็น10 นาทีแล้วทำไมไม่เสร็จนาที
เดี๋ยวฟาวเข้าไปแล้วครับ
ฝากเบาๆนิดนึงเนาะ
ก็ไม่ได้ เจตนาเตะแบบเต็มๆให้ล้มแล้วคือขาขัดเฉยๆล้ม
หมดเวลา
หมดเวลาการแข่งขันในครั้งแรก กรรมการ ต้องสองชุดนะโยมเดี๋ยวอาตมาจะรับประเคนให้หนึ่งชุด
ไปถึงต้นยาง
ปนิกจับเหล้ามาด้วยชุดนึงบอก แม่บ้านด้วยแม่บ้าน
น้องแหนขึ้นเลยไป
เอาข้างหลังนะครับ จะโบ้
อันนี้บ้านคลอง
โบ้แต่แทนเลยนะครับ บุ๊บ เดี๋ยวมาชุด ไม่ เดี๋ยวมา กรรมการที่ดื่มเหล้าเขาไม่เอามากลับไปจะเอาแต่มะขามป้อมมางั้นนะ
เจ้าสันปากแตกเหรอ
เป็นนักเรียนกินเหล้ากินยาดีทั้งนั้นแหละว่าไปเลย
ทั้งครูทั้งนักเรียนไม่ได้โดดเป็นนะ
โอ้เด็กนักตั้งแต่คุณไหลมาโหเลยแหละคุณไหลสิ่งแหละ คุณมันพาลงน้ำเดือดมัดเลย
เมื่อวานเคลียร์แล้วบอกไปเถอะจะเอาผู้หญิงไปทำกระทง
นั่นคุณไหลอะ
ได้ใจเลย
ใจ ตรงนี้ โอ้ ให้แม่นี่นะ แม่เอาที่หนึ่งที่สองเลย มันเหลือสองทีมมาที่สามเลยแล้ว เล่นต่อเลยคู่ต่อไป
สำหรับนักกีฬานะครับ นอกจาก ท่านจะได้รับรางวัลแล้วนะครับ รางวัลชนะเลิศแล้วท่านจะมีโต๊ะคาราบาวหนึ่งโต๊ะนะครับ โดยท่านนายกวันดีขำพันธ์ นะครับ ในวันที่8คืนวันที่8 โอ้โห อันฟิวเนี่ยเป็น ฟุตซอลที่ดูแลถ่ายบอลได้ดีมากเนาะ
เรียกบอลเล่นกับพื้น
เนาะ
ส่วนทีมน้ำขุมก็ผู้เล่นส่วนมากก็จะเป็น ผู้เล่นจากนครเดชเยอะดงสวยดงจันทร์
มั่วละ ตะคอง
กันทองนี่
จะโบ้
จะโบ อันนี้ก็เป็นสวย
จะโบ้จะวิ่งไม่ไหวแล้วเอาทองไม่ไหวแล้ว
เจ้ากันนี่โอ้โห
สวยสวย
กาวครับน้องกาว
เบานิดนึงเบานิดนึงเนาะ
นี่ก็ผู้เล่นของบึงสวย ฝีเท้าดีคนนึงนะครับ
มันเป็นกีฬา
เจ้ากันนี่กลายเป็นเขยบึงสวยแล้วเจ้ากันนะ
มันเป็นกีฬาที่ต้องปะทะอยู่แล้วนะฟุตซอล
ธรรมดาครับ
เนาะธรรมดา
ถ้าไม่ถูกกันเลยก็กีฬาเลยใช่ไหมจริงจัง
ที่ต้อง
ตบลูกบอลใส่หน้ากันเล่นกันนั่นเอง
ใส่แก้
ใส เอ้าเข้าแล้ว
เอา เดี๋ยวยิงไปอีกยกแล้วครับ
อ้าว อามยิงเหรออามคนเดียวเลยวันนี้
3-0 ภูมิสวัสดิ์ภัยพิบัติราชไม่มี
อ๋อลูกแรกเจ้าเกตอาร์มสองลูก
ถ้า40แกยังดีหนีแน่นอน โดนยิงไม่ตรงก็โบ
เอบอกว่าให้มาซ้อมไม่ค่อยมีใครตอบเพราะบอกให้มาแข่งรางเรียนกันโดดนึ่งนึ่งนึ่งกันหมดเลย <laughs> บอกนัดซ้อมนะไม่มีใครตอบเลยเพราะบอกว่ามาแข่งเท่านั้นนะเต้งเต้งเต้งหนูอะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูสิ
เฮ้ยใช่ไหม
โอ้โหตัวน้อยก็ไปได้เยอะ นั่น อยู่หมายเลข46
ฟิว ไวฟิวไว
นั่นโอ้โห ก๊อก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 
ไอฟิวมันไวแต่มันจะตรงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ยิ่งดูเข้าใจนะครับโอ้
เออเข้า
4-0
เออเปลี่ยนเพื่อนเล่นเยอะๆไม่มันหลายแมตช์เนาะมันได้พักกัน
เฮ้ยเตะจังอัดตูด เจ้ากัน โบ
มาแล้วมือกับข้าววันนี้
กูตุ๋ยเราประเคนก่อนอายุวันโนสุขังพระ
เอาไว้กรรมการก่อน ดูกรรมการ วันนี้เราจะซื้อข้าวกล่องให้กรรมการแล้วกลัวไม่อิ่ม
คนกินเหล้ากินนาทีพักต้มให้เรา โอ้โหจะอร่อยเนาะ
เดี๋ยวกรรมการก็ผัดไปกินข้าว
ไปแล้วลูกนี้ที่มันยิงได้ไม่ได้ไข่แตกนะ นั่นไงลูกแตกเอ๊ะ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 ดอกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยเจ็บแล้วขาตั้งพังตั้งแต่เมื่อวานแล้วน่ะ ไปแข่งคู่รีเบี้ยวเลยเนี่ยขาตั้งบอลเตะดังล้มบ้างเลย
ต้นนากับธุรกิจเกียรติจะลงต่อหรือจะพัก ให้พักครึ่งชั่วโมงหรือเกือบชั่วโมงเนี่ย ฮะ ต่อเลยใช่ไหม คู่นี้เสร็จก็พักครึ่งชั่วโมงนะ ฮะ หลังจากคู่ต้นนากับธุรกิจเกียรติค่อยพักกันแล้วกันแข่งอีกคู่นึง
ทันแน่นะเดี๋ยวมืด
นะ
หน้าหนาว
แล้วแต่เลิกไม่เย็นแน่นอนวันนี้
ไฟก็ไม่มี
เดี๋ยวเราจะแข่งอีกคู่แล้วค่อยพักกันแล้วกัน
เอ๊ะโค้ชลิ้นพันกันอย่างเนี่ยโค้ชอะ
แค่
<laughs>
เดียวโคตรอะ
เออ
อยู่ที่จะทำลูกที่5ใช่ไหม
คู่ต่อไปนะครับต้นนากับธุรกิจเห็ดนะครับ หลังจากจบคู่ต้นนากับธุรกิจเห็ดนะครับเราจะพักกันสัก
เราจะพักคู่นึง
นะครับเดี๋ยวให้กรรมการนะครับ
เกียร์เข้า
เราทานอาหาร
คนภาคที่อยู่เข้าไม่รู้อะไร
<laughs> ไม่หิวแล้วเลยเข้าแล้ว
มันต้องตรงเวลา โอ้เข้ามาแล้วสองถาดเลยตรงนี้ เอามาเป็นซึ้งเลยตายแล้ว เอามาถึงใครไม่กินก็เอ้ยจานเยอะๆเดี๋ยวไปเอาเลย ตกน้ำเลยต่ำเลย
ตกไหม
นะ
ตกไหม
ตกดิน
ไม่ตก
ตกดินตกดิน
น่าจะมีบ้างแหละเนี่ยนะ วงใหญ่
อยู่ที่จะลูกไหมเอาลูกไหมอย่าไป
เขาขุดคลองลอกคลองเขามีต้นตะเคียนนะต้นตะเคียนมาได้ ใต้ต้นลำโพง ตะเคียนที่ใช่
เดี๋ยวจบต้นมากับคนละกี่เข็มนะครับ
ลงเลย
จบแล้วนักกีฬาทุกทีมนะครับท่านก็
เออ
รับประทานอาหารไม่ได้ครับ
ทานอาหารเนาะ
ให้กินข้าวก็ได้เลย
โดนแล้วโดนแล้ว
เสียงแรง
<laughs> ไข่แตกแล้ว
ยิงเข้าไปเตะได้แล้ว
ตามมาแล้วห่าง1-3
ต้องให้ลงไปโชว์
สี่ไปแล้วสี่
โอ้ลืม
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยทำไมอย่างนั้นล่ะ
ย้ายมันไม่เข้าวะ
สองลูกไม่ดีนะ ลูกเดียวพอแล้ว
โอ้โหปล่อยมันยังไงก็ยิงไม่เข้าอ่ะนะ ไอ้เต้ยิงไม่เข้าเลยเต้ นี่ ขายาวจนขนาดนี้ยังยัดไม่ทันแล้ว
ใจคอเนาะ
อีก2 นาทีก็หมดแล้ว
ที่สามลูกเลย
เอออย่าเด้อ
ที่สามลูกได้นะ
อย่าให้เขาเล่นนะอันตราย
เฮ้ยไม่ตรงอีก
เออเสียวอ่ะ
ยิงก็ไม่ตรงเอา
พ่อตั้มอย่าพูดอย่างนั้น
สองที่สามลูกสี่ลูกยังได้นะ
เฮ้ยดึงช้าๆหน่อยดิช้าๆหน่อย <laughs> ทำไมมัน
คือรับ
แล้ว
เอาเตะเอาเตะเอา
อย่านะ
ไม่ตรงออกอีก
อย่านะลูก
รับเดี๋ยวก็เตรียมตัวรับ
อีก 2 นาทีนะลูก
เอาสักครึ่งเดียว
ไปโยมเลย
อีกสักนิด
นาทีครึ่ง ไม่เอาลูกเดียวพอแล้วมันหวาดเสียว ไข่แตกลูกเดียวพอแล้ว
โอ้โห นี่
ดึงเก
เตะไหนก็เตะไปยิงไม่ยิง
เอ้ย
ข้ามขานก็เตะ
นาทีครึ่ง
ใจเก่งจริงเลยอย่างนั้น
ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย
นี่ นี่นี่
เอ้า
นี่
ได้เหรอ
สวยอยากออกมาเป็นอย่างนี้สิ
เอ้าไอฟิวยิงบ้าง <laughs>
ห้าแล้ว
ตัวออกมา
ตัวออกมา แล้วก็มองไกลๆใครยิงวะ
กรรมการก็มองแล้วก็มองเวลาแล้ว
11แล้ว1 นาที
เตะเอาเตะเอา ให้หลานที่ช่วยเลยถึงทุกลูกก็ได้ เสียงออกดังนะครับหมดเวลาการแข่งขันสำหรับการ